สวัสดีจ้าทุกคนนี่ก็เป็นการถ่าย vlog ครั้งแรกของคุณหนุ่มเองนะจ๊ะ วันนี้เราจะเที่ยวนครศรีธรรมราชแบบ one day trip เช้าไปเย็นกลับกับรถไฟไปรถไฟกับรถไฟกับรถด่วนนคร ตอนนี้รถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชกำลังออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงมุ่งหน้าสู่สถานีนครศรีธรรมราช เรามาพบทัศนียภาพสองข้างทางกันเลย ตอนนี้รถกำลังออกจากผ่านสถานีช่องเขา นี่คือบริเวณบรรยากาศสวยมาก ตอนนี้รถกำลังเข้าอุโมงค์ช่องเขา ตอนนี้รถก็ออกจากอุโมงค์ช่องเขาแล้ว และกำลังตีโค้งกว้าง มุมนี้ซึ่งเป็นมุมที่ชอบถ่ายมากเลยแหละ ขอแบ๊วหน่อยนึง ตอนนี้รถก็กำลังออกจากสถานีชุมทางเขาชุมทอง ซึ่งเป็นช่วงโค้ง มุมนี้ซึ่งเป็นมุมที่ชอบมุมหนึ่งเลยแหละ และแล้วฝนก็ตกจ้า ไม่รู้ถึงนครฝนจะตกหรือเปล่า หรือทริปนี้จะล่ม ลุ้นกัน เพลียมากเลย จะตกไปถึงไหน ขอถ่ายเก็บบรรยากาศบนรถไฟนิดนึง แบ๊วไหมล่ะ ตอนนี้ก็รถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชก็มาถึงที่สถานีนครศรีธรรมราชแล้วจ้า แล้วก็เรากำลังจะลงจากรถ อ่า ถึงแล้วนคร แล้วก็เดินต่อไปจ้า เราจะไปขึ้นรถสองแถวที่ท่าวัง อีกไม่นานรถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชก็จะเหลือเพียงแค่จากชุมทางบางซื่อถึงนครศรีธรรมราชแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปขึ้นรถสองแถวที่สี่แยกท่าวัง พอมาถึงที่นครแบบอากาศร้อนมาก หอบมากขึ้นบันไดข้ามถนนไป เพราะรถสองแถวอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งจะมุ่งหน้าไปวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร แห่ ขึ้นรถสองแถวกัน เป้าหมายแรกก็คือไปวัดพระมหาธาตุ อ่า ตอนนี้รถสองแถวออกแล้ว เก็บบรรยากาศรถบนรถสองแถวนิดนึง อ่า แล้วตอนนี้รถสองแถวก็มาถึงที่หน้าวัดพระมหาธาตุแล้ว ข้ามถนนไปวัดพระธาตุกัน อืม ร้อนมาก อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปในวัดแล้วจ้า อืม ขอเทิร์นอาราวนิดนึง วันนี้วัดพระมหาธาตุก็คนก็ค่อนข้างจะโล่ง ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ชอบดีนะแบบนี้ไม่แออัดดี แล้วก็เราจะไปทอนดอกไม้เพื่อไปสักการะพระธาตุกัน ไปกันเลย อ่า เข้าไปข้างในกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องวัดอุณหภูมิด้วยฝ่ามือ แล้วก็รับเจลล้างมือก่อน เพื่อทำความสะอาดมือ ก่อนเข้าไปข้างใน เทิร์นอาราวหนึ่งรอบ อ่า แล้วตอนนี้เราก็กำลังเข้ามาด้านในเพื่อมาสักการะ นี่คือบริเวณของ อ่า รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะเป็นระเบียงคดนะ อ่า แล้วก็เดินไปเดินไป แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปสักการะ ที่บริเวณ อ่า จะตรงที่วิหารทรงม้า แต่ตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนแล้ว ซึ่งเราจะมาสักการะกันตรงนี้ นี่ไงวิ- วิหารทรงม้า ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเปิดประตูให้ขึ้นไปข้างบนได้ อ่า แล้วก็เราจะมาตีระฆังกัน ไปไหนกันต่อ อืม และแล้วเราก็เสร็จแล้วสำหรับภารกิจที่วัดพระมหาธาตุวันนี้ กลับก่อนนะวัดพระธาตุ จะมีโอกาสหน้าจะกลับมาเที่ยวใหม่นะ ขอเก็บบรรยากาศนิดนึงก่อนกลับ อ่า แล้วก็เราขึ้นรถสองแถวเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปเซ็นทรัลนครศรีธรรมราช ไปช้อปปิ้งนิดนึง หลังคารถแคบไปนะ ตอนนี้ก็มาถึงที่หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชแล้ว ไปช้อปปิ้งกัน เหนื่อยมากเลย ลงรถที่สี่แยกหัวถนน แล้วก็เดินเข้ามาในที่เซ็นทรัล ตอนนี้เราก็มาถึงที่โซนของ Market Market ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชแล้ว กำลังจะเข้าไปในเซ็นทรัลนครกัน พอมาถึงก็ต้องวัดอุณหภูมิ รับเจล เข้ามาด้านในแล้วแอร์เย็นมาก ถึงแม้แอร์จะเย็นแต่ว่าเหงื่อจนทุกมากเลยอะ อันนู้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ ของเซลล์ก็เยอะ อืม อยากได้ไปหมด ซื้ออะไรดีนะ และตอนนี้เราก็มาเติมพลังกินข้าวกัน ขออนุญาตกินก่อน ข้าวหมูแดงหมูกรอบพิเศษหนึ่ง แล้วก็เกี๊ยวน้ำหนึ่ง ชาเย็นหนึ่ง อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ ให้ภาพเล่าเองละกันนะ กินเสร็จแล้ว อ่า แล้วก็เราก็กำลังจะเดินไปที่สถานีรถไฟนครศรีธรรมราชเพื่อซื้อตั๋วรถไฟกลับทุ่งสง บริเวณของย่านท่าวัง ตรงนี้ก็คือจะเป็น ย่านธุรกิจ ธุรกิจเก่าแก่ของเมืองนครศรีธรรมราช ของกินก็เยอะ ของขายส่งก็เยอะเหมือนจำพวกเสื้อผ้า และของใช้ต่างๆ เหนื่อยมาก ทั้งเหนื่อยทั้งหอบเดิน ปกติก็จะมาเที่ยวนครศรีธรรมราชบ่อย จะนั่งรถไฟมา เพราะรถไฟถูกมาก ค่าตั๋วรถไฟจากทุ่งสงมานคร สิบสาม บาท จากนครกลับทุ่งสงก็ สิบสาม บาท ไปกลับก็ ยี่สิบหก บาทเอง ตอนนี้ก็กำลังซื้อตั๋ว ตอนนี้ได้ตั๋วมาแล้ว เราไปขึ้นรถไฟกันกลับทุ่งสง บรรยากาศตอนบ่ายสามแบบแดดร้อนมาก รถด่วนขบวนรถด่วนนคร ซึ่งเป็นขบวนโปรดปรานของฉันเลยแหละ ฉันนั่งบ่อยมาก ไม่ว่าจะมานครหรือว่าจะไปกรุงเทพ จากกรุงเทพกลับทุ่งสงก็ใช้บริการขบวนนี้ประจำ ซึ่งเป็นขบวนโปรดปรานของฉัน เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะขึ้นกรุงเทพก็ไปกับขบวนนี้แหละ เทิร์นอราวหนึ่งรอบก่อนขึ้นรถ เพื่อความปัง ขึ้นไปเลยจ้ะ ขึ้นมาแล้ว แล้วก็มาหาที่นั่งกัน อยู่ที่คันที่สิบเอ็ด เลขที่นั่งหกสิบสี่ ริมหน้าต่าง ก็มาถึงแล้ว เมื่อได้ที่นั่งก็นั่งเลยจ้ะ อ่า แล้วก็นี่คือบรรยากาศภายใน ถ่าย แป๊บนึงก่อนรถออก แบวไหมล่ะ แล้วก็ตอนนี้รถด่วนขบวนที่ แปดสิบหก นครศรีธรรมราชกรุงเทพกำลังออกจากสถานี นครศรีธรรมราชแล้ว บ๊ายบายนคร เจอกันใหม่รอบหน้า ตอนนี้รถด่วนขบวนที่ แปดสิบหก กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีนครศรีธรรมราช ซุ้มประตู ซุ้มจุดตัดรถไฟที่จำไม่ได้แล้วว่าคือตัดจุดตัดอะไร รถออกช้ามาก จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง ตอนนี้เราออกจากสถานีชุมทางเขาชุมทอง แต่ก็ตอนนี้รถกำลังเข้าโค้งเพื่อที่กำลังจะเข้าอุโมงค์ช่องเขานั่นเอง จุดโค้งนี้คือเป็นจุดโค้งที่ตัวที่เราชอบมากเลย จะจะสังเกตจะได้ยินเสียงล้อเสียดสีกับราง ตอนนี้รถกำลังใกล้จะเข้าอุโมงค์ช่องเขาแล้ว อุโมงค์ช่องเขาซึ่งเป็นอุโมงค์รถไฟหนึ่งเดียวของสายใต้ เข้าอุโมงค์แล้ว แล้วก็ออกจากอุโมงค์ ชอบมากเลยอะเวลารถไฟเข้าอุโมงค์ออกอุโมงค์ นี่คือบรรยากาศบนเขาช่วงบริเวณก่อนที่รถกำลังเข้าสู่สถานีช่องเขา ตอนนี้รถก็กำลังเข้าสู่สถานีชุมทางทุ่งสงแล้ว เตรียมตัวพร้อมตัวลงจากรถ One Day Trip ของฉันก็ถือว่าคุ้มนะ จะมาเที่ยวนครศรีธรรมราช เอ่อ การเดินทางก็ถือว่ามีหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถเมล์ รถตู้ รถไฟ สิบสาม บาทต่อหนึ่งเที่ยว รถเมล์ สามสิบแปด บาทต่อหนึ่งเที่ยว รถตู้ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งเที่ยว แต่ส่วนตัวเราในฐานะที่เราเป็นติ่งรถไฟ เราก็ต้องนั่งรถไฟถูกไหม แล้วก็ตอนนี้รถกำลังผ่านบริเวณของสวนหลวงรห้า รถมาถึงทุ่งสงก็ประมาณ อ่า บ่ายสี่โมงครึ่ง อากาศเย็นกำลังดี แล้วก็ตอนนี้รถกำลังเข้าสู่ย่านสถานีชุมทางทุ่งสงแล้ว ชุมทางทุ่งสง ซึ่งจะแยกไปอ่าเป็นสองเป็นสองไปสองทางก็คือไปเส้นทาง หาดใหญ่นคร แล้วก็แยกไป กันตัง ซึ่งจะมาบรรจบกันที่สถานีชุมทางทุ่งสงนั่นเอง ตอนนี้รถกำลังเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งชุมทางทุ่งสงแล
ส่งที่สถานีชุม้ทางทุ่งสงขอเชิญท่านลงจากขบวนรถลงตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดหกรับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชสู่ปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ว เร็วมาก เที่ยวหนึ่งวัน ก่อนลงเราก็ต้องให้รถจอดสันก่อนก่อนลงเพื่อความปลอดภัย
ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะสำหรับผู้โดยสารที่ลงมาจากขบวนรถแล้วขอให้ท่านมาเข้าแถวเพื่อผ่านจุดคัดกรอง
อ่าก้าวลงจากขบวนรถ
เมื่อผู้โดยสารผ่านจุดคัดกรองมาแล้วให้ท่านสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะ
อืม
ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอบคุณค่ะ
และแล้ววันนี้ก็จบทริป one day trip เที่ยวนครศรีธรรมราชกับคุณหนุ่มแล้วนะคะ กับ ถ่าย VLOG อี พี หนึ่ง สิ้นเดือนนี้เราจะไปเที่ยวกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวจะมาถ่าย VLOG ให้ดูนะ ก่อนอื่นเราจะต้องไปวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือก่อนเมื่อถึงสถานีชุมทางทุ่งสงก่อนกลับบ้าน อ่า วัดอุณหภูมิ โอเค